พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด
พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมะให้สาธุชนทั้งหลายได้น้อมนำไปปฏิบัติตาม โดยมีเนื้อหาดังนี้ เรื่องทำความดี บางคนบอกว่าจะมาวัดสักหน่อยก็ถูกลูกมันขัดคอ สามีขัดคอไม่ให้มา อันนั้นเป็นเครื่องสกัดกั้นความดีก็หาไม่ มันเป็นที่ตัวเราเท่านั้น สามีไม่ให้มา เราก็จะมา จะมาทำบุญ เราจะมาเจริญพระกรรมฐาน จะว่าสามีเป็นคนขัดก็ไม่ใช่ สามีก็อยู่ของสามี จะว่าลูกทำให้ยุ่ง ถ้าเป็นคนทำไร่ไถนา ก็ว่าวัวควายทำให้ยุ่ง แต่ว่าข้อเท็จจริงมันไม่ใช่ว่าวัว ไม่ใช่ควายทำให้ยุ่ง วัวหรือควายมันก็อยู่ของมัน เราก็อยู่ของเรา เราไปยุ่งกับมันเอง สามีไม่ให้มาวัดก็มี ในกลุ่มนี้ไม่ใช่น้อย มาที่วัดก็เยอะ มารายงานให้ทราบว่าสามีไม่ให้มา บางทีโทรมาตามให้รีบกลับบ้าน อันนี้เราจะถือว่าเป็นอุปสรรคไหม เครื่องกั้นความดีไหม ไม่ใช่ ถ้าสามีโทรมา เราไม่กลับ ใครจะว่าอะไร สามีจะทิ้งขว้างก็เอา อย่างนี้อยู่ที่จิตใจของท่าน เครื่องสกัดกั้นความดีไม่ใช่คนอื่น เป็นตัวเราเอง จิตใจของเราเองตัดสินใจ พระภิกษุรูปใดก็ตาม ถ้าบวชแล้วอยากนั่งเจริญพระกรรมฐานก็คงไม่ลำบาก ปฏิบัติตัวของเขาเอง ลาสิกขาเพศไปแล้วว่าจะไปทำงานอย่างนั้นอย่างนี้ พอถึงเวลาก็ไม่ได้ทำงานตามนั้น จะไปถือว่าเครื่องกั้นความดีไปขวางทางไม่ได้ เหมือนเราเดินทางไปตามถนน มีไม้ขวางทาง ลมพายุพัด ต้นไม้ล้มขวางถนน ทำให้รถเราไปไม่ได้ เราจะกลับก็เสียเวลา ทำอย่างไรถึงจะไปได้ ไม่ยาก เช่น ไม้ที่ขวางถนนมาค้ำที่ศาลานี่ เราก็ตัดไม้ออก เราก็ผ่านอุปสรรคได้ ฉันใดก็ฉันนั้น ญาติโยมมาปฏิบัติเจริญพระกรรมฐาน โชคชะตาไม่ดี หมอดูเขาว่า กลับไปก่อนยังไม่มา ลูกเขาไม่ให้มา หลานยุ่ง ข้อเท็จจริงไม่ใช่ตัวคนอื่นเลย จิตใจของเราเองทั้งนั้น สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง